ใครนะครับที่มีความสงสัยในเรื่องราวของ ความสำเร็จ ปีนี้เนี่ยคุณมีโอกาสความสำเร็จในเรื่องราวของงานของคุณไหมในเรื่องราวของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหมนะครับในเรื่องราวของเนี่ยตำแหน่งหรือการโปรโมทงานหรือการได้ไปอยู่ในตำแหน่งหรือสอบหรืออะไรต่างๆของคุณเนี่ยเกี่ยวกับการงานเนี่ย คุณลองอธิษฐานจิต ผ่านไพ่สำรับนี้ดูนะครับลองขอกับจักรวาลลองอธิษฐานจิตออกไปว่าคุณมีแนวโน้มที่จะได้จะติดนะครับหรือความสำเร็จในทางการงานที่คุณได้หวังไว้ไหมนะครับ ผมให้คุณอธิษฐานจิตก่อน โอเค ลองมาดูกันนะครับ ก่อนที่คุณจะไปรับฟังคำทำนายฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ในปีนี้เนี่ยหรือหลังจากนี้เนี่ย แนวโน้มความสำเร็จในเรื่องของงานที่คุณได้อธิษฐานไว้ขอไว้ จะเป็นจริง สำเร็จดังที่คุณหวังไหมมีแนวโน้มไหม The Hermit ครับ Ace of Cups ครับอืม King of Cups ครับว้าว ไพ่ตำแหน่งไพ่ Leader ขึ้นมา King of Swords ครับสองใบแล้วนะผมขนลุกแล้วนะครับ อืม Five of Coins คุณจะได้นะครับไปอยู่ในตำแหน่ง เจ็ดเหรียญ Ten of Wands โอเคครับชัดเจน Page of Coins นะครับหรือเด็กเหรียญขึ้นมาใต้สำรับด้วยต้องบอกว่าสำหรับผมในพลังงานอ่ะผมรู้สึกว่าสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณขอไปกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคุณจะได้หรือสิ่งที่คุณอธิษฐานก่อนหน้านี้เกี่ยวกับการงานของคุณคุณจะได้คุณจะได้งานนะครับที่ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่ สูงขึ้นหรือได้ไปอยู่ในสถานที่ที่ดีขึ้น คุณได้ออกไป เรียนรู้ไปเติบโตเพราะว่า Page of Coins เนี่ยคือไพ่เด็กเหรียญเนาะไพ่เด็กเหรียญตรงนี้สำหรับผมมองเหมือนเป็น โอกาสใหม่ การเริ่มต้นใหม่มองหาประสบการณ์ใหม่เรียนรู้ใหม่หรือไพ่เทนนีก็ได้ บางคนนะครับอาจจะได้รับการโปรโมทให้ขึ้นไปดำรงตำแหน่งหรืออยู่ในตำแหน่งที่คุณปรารถนาก็ได้นะครับแต่แน่นอนว่า Ten of Wands มามันมาพร้อมการ performance มันมาพร้อมการเตรียมมันมาพร้อมการเอ่อเขาเรียกว่าเตรียมพร้อมเตรียมตัวของตัวคุณนะครับ ไพ่ Ten of Wands เนี่ยมันไม่ใช่แค่คุณขอครับหรือคุณหวังหรือคุณเชื่อแล้วคุณจะได้แต่มันคือการ take action ทำตรงนั้นด้วยดังนั้นคุณจะขอว่าคุณจะติดงานราชการสอบตรงนั้นติดไหมตรงนี้ติดไหม แน่นอนว่าคุณต้องเสียสละ เสียสละอะไร เวลาอ่านหนังสือ เตรียมตัว เตรียมพร้อมนะครับ ต่างๆเหล่านี้ หรือในการขึ้นไปสู่ตำแหน่งหรือการโปรโมท แน่นอนว่ามันมีการแข่งขัน มันมีเขาเรียกว่าผู้เข้าแข่งขันน่ะ อยู่ด้วยนะครับ ดังนั้นการ performance ของคุณก็อาจจะต้องดีด้วยนั่นเองนะครับ การทำให้มันมากขึ้นด้วยอะไรแบบเนี้ย ถ้าถามว่าคุณจะได้ไปอยู่ใน ตำแหน่งงานการเติบโตของคุณไหม ต้องบอกว่าขออวยพรกับคุณด้วยยินดีกับคุณด้วยครับว่าคุณจะได้เนาะ มันเป็นตำแหน่งที่คุณอาจจะได้รับเงินเพิ่มมากขึ้น แน่นอนว่ามันมาพร้อมกับ หน้าที่ความรับผิดชอบมากขึ้น การเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น การมีวิสัยทัศน์มากขึ้น การ การมีเขาเรียกว่า การเป็นผู้นำ ที่ มีน้ำใจ มีความอ่อนโยนมากขึ้นนะครับ ในลักษณะประมาณนี้ด้วยนั่นเอง แล้วก็ไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยมันคือการเติบโตในระยะยาวและดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันคือรากฐานความมั่นคงให้กับคุณในระยะยาวได้ด้วย ส่วนใครทำธุรกิจเนาะ ต้องบอกว่ามันก็มีข่าวดีในเรื่องราวของกำไรเรื่องราวของรายได้ ถามว่าคุณจะขยายธุรกิจหรือจะทำหยิบ product ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ไหม เชื่อ sense ตัวคุณเลยครับไพ่ The Hermit เนี่ยคือเชื่อในสิ่งที่คุณ ไอเดียไอเดียมันมีแล้วอะครับไอเดียที่สร้างเงินให้กับคุณอะมันมีแล้วนะครับแต่ ระหว่างทางที่คุณทำอะมันเหมือนกับการเตรียมตัวเหมือนกันเนาะคุณก็ต้องทำไปเรื่อยๆตอนแรกมันอาจจะยังไม่ได้เห็นกำไรเห็นผลลัพธ์อะไรแต่มันให้ผลลัพธ์ในระยะยาวสำหรับคุณและ Ace of Cups มามันคือการยินดีการเฉลิมฉลองข่าวดีการปาร์ตี้การสังสรรค์นั่นแสดงว่ามันมีการเฉลิมฉลองหรือ ความรู้สึกดีๆความรู้สึกดีใจความรู้สึกแบบฉันทำได้ เกิดขึ้นมาสำหรับคุณนะครับก็ ขอให้ทุกคนโชคดีในเรื่องงานที่คุณคาดหวังไว้นะครับ ในปีนี้ใครมาเจอคลิปนี้นะครับฝากแชร์ฝากไลค์นะครับเพื่อเปิดรับ พลังงานดีๆนะครับแชร์สิ่งดีๆออกไปก็ขอบคุณมากๆครับ